พอเราเห็นอย่างเงี้ยมันจะเกิดอะไร มันจะเกิดการแยกตัวระหว่างสิ่งที่ถูกสังเกตกับผู้สังเกตถูกต้องไหม เรากำลังสังเกต กิ่งไม้ แสดงว่าเราไม่ใช่กิ่งไม้กิ่งไม้ไม่ใช่เรา มีสองสิ่งแล้วนะเห็นไหม มีสองสิ่งแล้ว ซึ่งถ้า สมมุติว่า เป็นคน เป็นลูกเรา ลูกเราถูกลากไปกับพื้นแล้วเอาไฟเผาโอ้โหเจ็บไหมเจ็บ ใช่ไหม เพราะอะไร เพราะเรายึด เพราะเรามีฉันทราคะในสิ่งนี้เห็นนะ คาเมนิเลยบอกว่าเพราะข้าพงมีฉันทราคะ ในบุคคลนั้น เมื่อบุคคลนั้นถูกจองจำขังในประเทศลิบทรัพย์ข้าพงก็เลยทุกข์ไปด้วย ใช่ไหมนี่ ฉันทราคะมันเป็นอุปทานไงยึดนี่สองสิ่งนะ สิ่งที่ถูกยึดกับผู้ที่ไปยึดใช่ไหม แล้วเวลาพระศาสดา กำลังบอกว่า ฉันทะราคะนันทิตัณหาอันใด มีอยู่ในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ การติดแล้วคล้องแล้วซึ่งสิ่งนั้นเนี่ยถูกเรียกว่าสัตว์ สัตว์ใช่ขันธ์ห้าไหม ไม่ใช่ ก็แสดงว่ามีสองสิ่งใช่ไหม มีสิ่งที่ ถูกยึดกับสิ่งที่ไปยึดใช่ไหม แล้วไอ้สิ่งที่ถูกยึดเนี่ย มันดันใหญ่โตมหาศาลเป็นระบบของสังขตธรรมทั้งหมดเลย แล้วมันถูกยึดน่ะ โอ้โหแล้วไอ้คนยึด มันจะใหญ่โตขนาดไหนอ่ะ ใช่ไหม แต่กลายเป็นคนยึดเนี่ยมันไม่ได้ใหญ่โตนะ มันตัวกระจิ๋วเดียว มันกลายเป็นสุญญตาปรมานุตตรสุญญตาสุญญตาอันเป็นอนู กลายเป็นสิ่งที่ละเอียดที่สุดที่ เข้าไปยึดสิ่งนี้แต่การที่เข้าไปยึดสิ่งนี้ มันยึดภายใต้อวิชชาความไม่รู้ พระองค์ก็เลยเรียกว่าผู้ยึดติด เพราะยึดแล้วมันถอนออกไม่ได้ไง ถ้ายึดแล้วออกได้ก็แสดงว่าไม่ติดนะสิ เวลาโยมจับแล้วดึงออกไม่ได้เนี่ยติดใช่ไหม เนี่ย แต่ถ้าดึงออกได้ไม่ติดใช่ไหม ขันธ์ห้าพระอรหันต์ตาย ดึงออกได้สบายๆไม่ติด อรหันต์ใช้ขันธ์ห้าไปแต่พอขันธ์ห้าแตกทำลายไม่ติดใช่ไหม แต่ขันธ์ห้าในกอติดหนึบเลย พระองค์จึงบอกว่าเมื่อรูปตายเธอจะตายไปตามรูปเมื่อเวทนาดับเธอจะดับไปตามเวทนา ไล่ไปเมื่อวิญญาณดับเธอก็ดับไปตามวิญญาณเห็นไหม ตายไปตามขันธ์ห้า เนี่ยเพราะอะไรเพราะอุปทาน อุปทานคือฉันทราคะ ฉันทราคะคือสังโยชน์เห็นไหม มีชื่อเรียกต่างกันแต่ อรรถะเดียวกันนั่นแหละ ความหมายเดียวกัน ดังนั้นขันธ์ห้าเนี่ย ขันธ์ห้า ผู้ที่เข้าไปยึด สิ่งที่เข้าไปยึดขันธ์ห้าเนี่ยพระองค์เรียกว่าผู้ยึดติดหรือสัตตานังเนี่ยดังนั้นสัตตานังจึงไม่ใช่ สังขตธาตุ ไม่ใช่สังขตธรรมนะไม่ใช่ขันธ์ห้า แต่กำลังเข้าไปยึด ขันธ์ห้า แล้วมีคนถามพระศาสดาว่าสัตว์ยึดอะไรนอกจากขันธ์ห้าไหมพระพุทธเจ้าบอกไม่มีแล้ว สังขตธรรมมีบัญญัติอะไรนอกจากขันธ์ห้าไหม ไม่มี นะ นรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย มนุษย์เทวดา มีขันธ์หกไหมไม่มีแล้วนะหมดแล้วนะ หลักการโยมต้องดีๆนะขันธ์มีห้านะตรงเนี้ย ที่สัตว์ยึดอยู่นะ นั้นเราต้องตีกรอบ แล้วก็ตัวเนี้ยคือสังขตธรรมหรือสังขตธาตุ แล้วมีธรรมชาติอันนึงเนี่ย อะไรก็ไม่รู้ล่ะกำลังมีฉันทะราคะนันทิใน ห้าตัวเนี้ยแล้วมันก็กำลังแล่นไปท่องเที่ยวไป แล่นไปท่องเที่ยวไปในสังสารวัฏ เมื่อหมดอวิชชาความไม่รู้แล้วเนี่ย ความยึดติดไม่มี เมื่อขันธ์ห้าแตก ผู้ยึด ไปยึดต่อไหม ไม่ยึดต่อเมื่อไม่ยึดต่อตัวเองก็อิสระ อยู่กับของมันเอง ธรรมธาตุที่ใหญ่ที่สุดที่พระองค์เนี่ยตรัสเปรียบเทียบเอาไว้ ที่ตรงข้ามกับสังกตธาตุเนี่ยก็คืออสังกตธาตุ หมดแล้วนะไม่มีละ นอกเหนือจากอสังกตธาตุก็หมดแล้ว ดังนั้น มันก็เหลืออันเดียวที่เป็นธรรมชาติที่เข้ามายึดถือสิ่งนี้ แต่ธรรมชาติเนี่ยโยมอย่าลืมดูคุณสมบัติของมันมันคือความคงที่ เวลามันไปยึดใครเนี่ยมันไม่ต้องขยื่นนะ เวลาโยมจะไปจับคนเนี้ยโยมต้องเคลื่อนที่ จะไปจับคนโน้นโยมต้องเคลื่อนที่นะ จะจับยึดอะไรต้องเคลื่อนนะมีการเคลื่อน แต่ธรรมธาตุฝั่งนี้พระองค์เรียกอย่างว่ามันคือความคงที่ มันไม่เคลื่อน มันไม่เคลื่อนแต่มันจับได้ขันธ์ห้าอยู่ไกลๆรีบๆตรงโน้นน่ะ จับปุ๊บได้ โดยไม่ต้องเคลื่อนที่เท่ากับอะไร เหมือนมันมีมืออยู่ทุกจุดเลยใช่ไหม นั่นน่ะ เท่ากับว่าทุกจุดคือองค์ความรู้ใช่ไหม ยิ่งใหญ่ไหม ธรรมธาตุเดิมของพวกเราเนี่ยยิ่งใหญ่มาก มหาศาล นี่คือค่อยๆค่อยๆไล่เรียงลำดับให้โยมเข้าใจว่า ธรรมชาติเดิมที่พระพุทธเจ้าบอกเมื่อเธอปล่อยวางขันธ์ห้าแล้วเนี่ย สิ่งนี้ยังคงดำรงอยู่ ในพระสูตรที่ตรัสบอกถึงอรหันต์เนี่ย เธอ ไม่ขว้างทิ้งอยู่ไม่ถือเอาอยู่แต่เป็นอันว่าขว้างทิ้งแล้วดำรงอยู่ใช่ไหม เธอทำให้กระจายอยู่ไม่ทำให้เป็นกองอยู่แต่เป็นอันว่าทำให้กระจายแล้วดำรงอยู่ ทำให้มอดอยู่ไม่ทำให้ลุกโพลงอยู่แต่เป็นอันว่าทำให้มอดแล้วดำรงอยู่ มีความดำรงอยู่แต่ความดำรงอยู่เนี่ยอย่าไปพูดว่าเป็นตัวตนเพราะความดำรงอยู่ตรงนี้ก็บอกแล้วไงมันไม่ใช่ขันธ์ห้าโยมต้องแยกดีๆ มันกำลังปล่อยวางขันธ์ห้าและขันธ์ห้ามีแต่การเกิดดับอีกฝั่งหนึ่งไม่มีเกิดไม่มีดับดังนั้นการดำรงอยู่ของฝั่งนี้ แม้พูดว่าเป็นความดำรงอยู่แต่มันไม่ใช่เกิดปรากฏ นั้นหลายคนพอบอกว่าระวังอัตตานะ ระวังว่าเป็นตัวตนนะไม่เข้าใจ มันเป็นเพียงแค่บัญญัติศัพท์เพื่อใช้เรียก ให้เกิดการเปรียบเทียบระหว่างสิ่งสองสิ่ง และสิ่งสองสิ่งนี้ใหญ่สุดแล้ว สังสารวัฏทั้งระบบเลยคือสังกตธาตุที่สัตว์ท่องเที่ยวอยู่ กับสิ่งที่เข้ามายึดใช่ไหม ดังนั้นฝั่งเนี้ย เราก็ต้องทราบว่าพระองค์บอกอสังกตธาตุเนี่ยอสังกตธรรมเนี่ยก็คือนิพพานชื่อแทนนิพพานอสังขตะเนี่ย ความคงที่ธรรมชาติที่ไม่มีอะไรไปปรุงแต่งมันได้ นิ่งสนิท ไม่ว่าไกลว่าใกล้เนี่ย มันจับได้หมดเลย วิญญาณ ก็แสดง ว่าทุกจุดเป็นองค์ความรู้หมดเลยเห็นไหม นั่นคือหน้าตาเดิมของพวกเรา เวลาเราถึงอรหันต์แล้วเนี่ยเราก็จะไป สัมผัสสภาพนั้นแหละ ซึ่งจริงๆสภาพนั้นเนี่ย มันมีอยู่แล้วขณะเนี้ย แต่เราเหมือน เรารู้จักสภาพนั้นไม่ได้ เพราะเราดันมาพอใจไอ้สภาพนี้นี่ปัญหา แล้วพอวิญญาณมันดับปุ๊บ เราก็ดันพอใจวิญญาณ ความพอใจในวิญญาณยังมีอยู่เราก็ดันจับตัวใหม่อีก นี่แหละคือปัญหา เลยทำให้เราเนี่ย เหมือนเข้าไปสู่สภาพเดิมเราไม่ได้สักที เพราะมีแต่การเข้าไปจับยึดจับยึดจับยึดตลอดเลย นิ่งไม่เป็นไง นิ่งในที่นี้คือนิ่งระดับปรมานุตตรสุญญตานะ คือนิ่งเฉยๆ ไม่จับสังคตะเลยเนี่ยทำไม่เป็น จับตลอด เราให้ปล่อยไม่ปล่อยด้วย ใช่ไหมคือปล่อยไม่เป็น นั่นแสดงว่าอรหันต์เนี่ยปล่อยเป็น จับเป็นปล่อยเป็น จะจับก็ได้จะปล่อยก็ได้ เห็นไหม โดยที่เราดูจากอรหันต์ที่กายยังไม่แตกทำลาย อย่างพระพุทธเจ้า พระองค์ก็ใช้ขันธ์ห้าใช่ไหม ยังนุ่งห่มยังขับถ่ายยังกินอยู่ยังนอน ยังเดินเหินยังเทศนายังตำหนิติเตียน คนที่ไม่ดีลูกศิษย์ที่ไม่ดีสรรเสริญลูกศิษย์ที่ดีใช่ไหม มีการบัญญัติมีอะไรต่างๆ กิจวัตร ทำ ใช้ขันธ์ห้าทั้งนั้นใช้รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณตลอดเลย แต่เป็นการใช้ยังไง มีวิชาแล้วอวิชชาหมดไปแล้ว ดังนั้นเมื่อไม่เป็นไปตามปรารถนาพระพุทธเจ้าก็ไม่ได้ทุกข์ ไม่ได้ทุกข์เพราะการใช้ขันธ์ห้า และเมื่อมันพังหมดท่านก็ปล่อย เมื่อรูปกายแตกทำลาย แล้วจะไปสร้างอะไรใหม่ทำไมใช่ไหม ถ้าพระพุทธเจ้า ไม่ได้ตรัสรู้ก็กลายเป็นพระพุทธเจ้าจะต้องไปจับวิญญาณดวงใหม่เพื่อไปสร้างอัตภาพใหม่ในอารมณ์ใหม่ภพใหม่ต่อไป ได้ อัตภาพใหม่ขึ้นมาไม่ใช่ เพราะท่านมองแล้วว่าการเกิดเป็นทุกข์แน่นอน ดังนั้นจะให้ พระพุทธเจ้าเกิดอีกท่านก็ไม่เอาแล้วไง สุดท้ายของท่านร่างกายนี้จึงเป็นอัตภาพสุดท้ายของท่าน ใช่ไหมนี่แหละ นั้นพวกเราก็เหมือนกันก็ให้ ร่างกายนี้เป็นอัตภาพสุดท้ายนะ นิพพานกันไวๆ นั่นแหละ เข้าใจอย่างสัตตานังเข้าใจอย่าง เนี่ย นะ นิพพานฝั่งนิพพานฝั่งสังขตะอสังขตะนะ นี่